โอ้ผิดคิวผิดคิว นั่น หาเรื่องนะนกตัวนี้ อยาอยาอยา จังว่าบินออกนี่ลั่นแน่นอน โอ้ นกแบบนี้มันจะหวงถิ่นครับนกแบบนี้ ว่าแล้ว ครับ KKS ฟาร์มนกเขาใหญ่เก่งคนเมืองแพร่นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมาต่อเขาชวากับเจ้าตีโต้นะครับ สายเมืองนะครับ นี่ มันออกพรรษานะครับวันนี้ก็เตรียมเสบียงเตรียมอะไรก่อนกันนะครับ ก่อนจะไปนะครับ โอเคนะครับรอลุ้นรอชมนะครับวันนี้ จะได้ตัวหรือไม่ครับเจ้าตีโต้นะครับ เขาชวานะครับไปครับ ดูครับ ตีโต้จะทำได้หรือไม่นะครับ ตอนมาตอนแรกนี่ตีโต้ว้าวใส่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็จะเหนียวครับตัวนี้ นานครับตัวนี้กว่าจะออกมา ขันจนเบื่อนะครับ ดูจะโดดไม่โดด ดูแล้วจะโดดหนีครับไม่ใช่โดดเข้า วงในก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับตีโต แต่เขาก็จะมีจังหวะของเขานะครับ โอ้ที่จริงมาอยู่ข้างล่างอีกตัวเนาะ อยู่ข้างล่างอีกตัวครับถึงว่า นี่ครับข้างล่างอีกตัวครับ รอลุ้นให้ตีโต้คูใส่อย่างเดียวครับ ตีโต้ คูใส่เมื่อไหร่ก็ถ้าจะจบเกมตอนนั้นนะครับ ปีกใส่ขนอะไรไปเรื่อยครับตีโต้ ยังไม่ค่อยชำนาญด้านวงในเท่าไหร่นะครับ ใครที่ว่ามีเด็ดๆก็บอกกันหน่อยนะครับ นกวงใน เผื่อจะได้ นำข้อค่ายมาทำคลิปสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูบ้างนะครับ แต่วงนอกดีครับขึ้นแทงขึ้นขันหาอยู่ตลอดนะครับ โอ้รถมาครับถ้าจะไม่รอดครับรถมาแล้ว โอ้ไม่บิน โอ้ทั้งสองครับไม่บินทั้งสอง เอ้า ตัวไหนอ๋อตัวข้างล่างขึ้นครับ นี่ครับตัวข้างล่างขึ้นครับ ตัวข้างบนว่าไง แพ็คคู่หรือไม่ครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับน่าจะเป็นรหัสศูนย์หนึ่งศูนย์ครับตัวนี้ ตัวข้างบนน่าจะเป็นตัวผู้นะครับตัวข้างล่างนะครับเป็นตัวเมียหรือว่าเป็นคู่แข่งมันไม่รู้ โอ้โอเคนะครับถ้าจะไม่ได้ละ เก็บอุปกรณ์ก่อน ว้า น่าจะไม่ใช่ตัวผู้นะครับน่าจะเป็นตัวเมียครับตัวนี้น่าจะเป็นรหัส ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ประมาณนี้เนาะ กระโดดขึ้นครับพะเนียด ไม่ลั่นนะครับ กว่าจะลั่นเกือบไปแล้ว ไปแล้วนะตัวนี้ ถ้าเป็นเราใส่เป็นชานตรงธรรมดานะครับ การกระโดดของมันนี่ น้ำหนักมันจะไม่มีนะครับดีไม่ดี พะเนียดไม่ตีนะ มันกระโดดลงข้างอ่อนอยู่วะ ต้องหล่อลื่นน้ำมันสักหน่อยละพะเนียด นี่ ตีโต้ครับ ตีโต้สายมึนนะครับสายมึน ประมาณนี้นะครับ ดูเฉลยกันครับ สายเมืองครับสายเมือง เมื่อกี้ก็ตุนอาหารไว้แล้วครับ นกเขาใหญ่เยอะครับนกเขาใหญ่ขันเต็มไปเลยครับเต็มหมด แต่ไม่ได้ต่อสายเมืองครับเขาใหญ่ เป็นต่อดิน ไม่มีดินให้ใส่อีกละแถวนี้ ต้องใส่พะเนียดครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรผิดปกติ อืมตัวเมียแน่นอนครับเดี๋ยวเอาไปลองเอาไปเพาะครับ ตัวเมียเลยนะครับตัวนี้ ขอเก็บก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเล่นเขาชวาครับ ผมจะลองเพาะดูนะครับ ว่ามันจะเพาะได้หรือไม่นะครับ ใครที่ว่า เชี่ยวชาญชำนาญยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยว่าการเพาะเขาชวาประมาณไหนหรือว่ามันเพาะได้ หรือว่าไม่ได้ยังไงนะครับ ถ้าเพาะไม่ได้ผมก็จะปล่อยนะครับตัวเมียตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ขอเก็บก่อน เพราะว่าผมจะไปเพาะ โอ้ตัวเมียแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ตะเกียบโคตรหางนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็มี มีนะ ที่ว่าเล่นนกเขาชวานะครับเคย โทรมาคุยปรึกษากันอยู่นะครับ ไอ คุยกันในในไลน์นะครับแนะนำกันอยู่นะครับเรื่องนกเขาชวานะครับ ตอนนี้แก ไม่ได้ทักมานานนะครับ ถ้า ได้ยินคลิปนี้ก็ ทักกันมาหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะได้ปรึกษาเรื่องนกเขาชวาครับผม ไม่เก่งไม่ชำนาญครับตอนนี้ผมว่าจะเริ่มหัดเพาะนะครับ หัดเพาะเป็นสายลูกผสมนะครับ ดูว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ อ่ะ วงในยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเจ้าตีโต หรือว่ามันห่างพะเนียดนานไม่รู้ ตอนมาอยู่กับผมใหม่ๆวงในก็ดูเหมือนจะดีนะครับ นานๆมาก็ประมาณนี้เนาะ มีปัญหาครับเก็บ หมายสองครับโอ้ยตั้งกล้องเกือบไม่ทัน นะครับมาแล้วครับออดดีครับตัวนี้ ตั้งกล้องเกือบไม่ทันครับ ลุ้นกันครับ ได้หรือไม่ ออดปีนะครับตัวนี้ เมื่อกี้ผมใส่ข้างบนที่ว่าผมตั้งกล้อง แล้วก็ตัวนู้นผมไปอยู่ตรงโน้นครับแล้วมันออดอยู่บนหัวผมครับ ก็เลยเปลี่ยนที่ใส่ครับ ขันไม่ถึง สองนาทีครับเดินหนีออกมา จะมาตั้งกล้องมาถึงแล้วนะครับ เสียงเล็กครับออดดีครับ โตก็เล่น ดิกดักดิกดักหาอยู่นะครับ หมายนี้ เสร็จหรือเปล่า เอาละครับมองครับ เอาเลือกค้อนไหน ที่เดิมครับ นี่ครับจะโดนโดนตอนนี้นะ นกเขาใหญ่ก็เยอะนะครับ นี่ครับได้ยินเสียงอยู่นะครับ เขาจุดประทัดไล่นกนะครับ บ้านผมมีตลอดนะครับเพราะว่าบ้านผม ทางบ้านผมทำการเกษตรครับทำ ข้าวทำข้าวโพดนะครับ แล้วนกเหล่านี้นะครับจะมากิน ถ้าไม่ เก็บไปเลี้ยง อาทิตย์สองอาทิตย์หายครับ มันคืออาหารป่านะครับ ของพวกนี้ โอ้เหนียวอยู่ครับ โดดขึ้นโดดลง ว่าไงครับตีโต้ จะไปจิกเขาอย่างเดียวครับ ขันหน้าตีโต้แล้วครับ จะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไง เอาครับ รถก็มาครับ โอ้โดดขึ้นโดดลงครับ อาจจะไม่รอดครับตัวนี้ แต่ต้องรอจังหวะ เอาครับขึ้นต่อ โดดไม่โดดโดดไม่โดด ตีโต้สายมือยืนงงอย่างเดียวครับ <laughs> เรียกเขามาได้ แต่ยังยืนมึนๆอยู่ แต่ก็น่าจะไม่รอดครับดูอาการแล้ว รอลุ้นให้ตีโต้ ขึ้นคูนะครับ ผมใส่แหงหัวเสามาหน่อยนะครับหน่อยนี้ ถ้าใส่ข้างๆหัวเสาถ้าจะโดนไปแล้ว จะเลยมีเวลาได้เล่น เล่นเชือกตรงข้างไอ้สายไฟตรงข้างหัวเสานะ เอาครับจะโดดไม่โดดโดดขึ้นเหมือนเดิมครับ นั่นแหละครับปิดเกมจนได้ครับ กว่าจะโดดครับโอ้ กว่าจะโดดครับ นี่ครับ ช่างไฟเขาขึ้นเสาไฟแล้วนะครับ โดดพอดีครับ จังหวะดี เกือบไปแล้วออดดีครับตัวนี้ออดดีดูอยู่บนพวกแหมตัวนะ ตัวที่ว่าออดดีๆนะครับเข้า ตัวผู้นะครับ อีกตัวน่าจะเป็นตัวเมียครับอยู่นะ ยังบ่บินหนีแต่หรอ เหนียวจริงครับคุณเนี่ย กดบันทึกแล้วนะอย่าไปลืมนะ เดี๋ยวก็ถ่ายฟรีอะมึง ไปนั่น ศูนย์หนึ่งหนึ่ง รหัส ออดดี สะใจ ออดเอออดเอ ออดดี โอ้ไม่มีอะไรแปลกๆบ้าง โอ้ สร้อยสวยตัวนี้ รู้แต่แค่นี้แหละครับสร้อยสวยไม่สวยครับ ใครที่ว่ามีความชำนาญเชี่ยวชาญ ทางด้าน นกเขาชวาก็มาคอมเมนต์มา ปรึกษาอะไรกันหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองเจ้าตีโต้ นี่ครับเมื่อกี้ผมถ่ายตรงนั้นนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็มาออดอยู่บนหัวครับ นกเยอะนะครับแต่ว่า ทำไมมันเหนียวครับมันแทงไม่ถูกจุดมันก็ไม่ลงนะครับ ไม่เหยียบนะครับมันเยอะจริงครับแต่ว่ามัน ไม่เหยียบ ก็หมดปัญญา เดี๋ยวตีโต้จัดให้ นกเขาชวานี่ ต้องจับรวบสองขาดีๆนะครับ ถ้าจับขาเดียวนี่ หมุนขาหักเลยนะครับ ต้องจับดีๆก่อนจะปลดออกพะเนียดครับปลดออกตะข่ายพะเนียดครับ จะให้ดีนี่ปลดออกมาให้จับปีกเลยนะครับ จับรวบปีกแบบนี้นะครับ ถ้าจับขามันหมุนครับขาหัก อ๋อ หัวหลังคารถหมอกะ <laughs> สีเหมือนนกต่อเลยครับ ไอ้ที่ว่าเข้าแพ็คคู่นั้นผมไม่รู้ว่า ในคลิปที่แล้วผมไม่รู้ว่า ตัวไหนเป็นตัวที่ว่าเสียงดีๆนะครับ แต่คิดว่าตัวที่ว่าผมหมายนั่นน่าจะใช่ครับ มันใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้สีมันแตกต่างกัน สีเหมือนกับนกต่อเลย แดงนะครับตัวนี้ ลายเลยครับสวยจะรอบคอครับตัว สวย นก อ่ะโต ก็น่าจะเป็นรหัสศูนย์หนึ่งหนึ่งครับตัวนี้ วงในก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่เขาบอกว่าต้องลากบ่อยๆครับ นกเขาชวาเขาบอกว่าถ้าลากบ่อย มันก็จะเริ่ม อาการมันก็จะเริ่มมาครับใครที่ว่าเป็นเซียนเขาชวายังไงมาดู ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับหรือว่า ทักกันมาในในไลน์ก็ได้นะครับมาคุยกันครับเรื่องนกเขาชวา เพราะว่าผมก็ไม่ถนัดครับ เรื่องนกเขาชวาว่ามันประมาณไหนประมาณไหน มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับอย่างที่ผมบอกครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเคย มาให้คำปรึกษาผมอยู่นะครับ ในเรื่องนกเขาชวา แล้วก็ลายหายไปไหนไม่รู้เลื่อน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 ดูข้างล่างก็ไม่ไม่เจอนะมันมันลายมันเยอะเกินเนาะ คนทักเข้ามาเยอะผมก็ไม่รู้ใครเป็นใคร เมื่อก่อน แกบอกว่าเออนกเขาร้องประมาณนี้ประมาณนั้นเขาชวานะครับ แกเป็นเซียนเนาะ สุดยอด เสียงยังไงแกรู้หมดครับเสียงจังหวะ กี่พยงกี่พยางค์แกรู้ ผมไม่รู้มั่ว มือใหม่ โอเคนะครับเก็บสองแต้มครับ ก็น่าจะไปต่อข้างหน้าหรือว่ากลับบ้านก็ไม่รู้ <sighs> เราลุ้นรอชมต่อไปครับ มีตัวก็ต้องกลับครับ สรุปแล้วสองครับอยู่ในตะกร้าอีกหนึ่งตัวเนาะ โอเคนะครับ